ยื้อไม่ไหวอุ้ม ลักขณาประกาศเลิกฟ้าผ่าบอลกฤษณะหลังทรยศครอบครัว จากกรณีที่ชาวเน็ตนั้นต่างจับตาว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อตัวแม่สายแซบอย่างอุ้ม ลักขณาและบอลกฤษณะได้อันฟอลโล่อินสตาแกรมกันจริงๆ และในเวลาต่อมาบอลกฤษณะนั้นก็ได้ออกมายอมรับผิดทรยศภรรยา และล่าสุดทางด้านอุ้ม ลักขณานั้นก็ได้ออกมาประกาศเลิกฟ้าผ่าแยกทางกับพ่อของลูกบอลกฤษณะ โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าอุ้มขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวตรงนี้พูดนะคะ ตอนนี้อุ้มกับพี่บอลเราได้ตัดสินใจแยกทางกันแล้ว และเราได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พ่อแม่ของน้องดิสนีย์ เพื่อทำหน้าที่แค่พ่อและแม่ของลูกให้ดีที่สุด เมื่อทุกอย่างมันมาถึงทางตัน มันไม่สามารถไปต่อกันได้อีก และคงไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้ นี่คงเป็นทางออกที่ดีที่สุดเราสองคนได้พูดคุยตกลงกันอย่างมีความคิดเห็นตรงกันและคิดทบทวนกันอย่างดีที่สุดแล้วค่ะ โดยทั้งหมดเราได้ยึดลูกทั้งสองคนเป็นหลักสำคัญที่สุด อุ้มขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเรื่องราวภายในครอบครัวที่สำคัญที่อุ้มต้องแคร์ความรู้สึกมากที่สุดคือลูก และต้องขอโทษเพื่อนๆพี่ๆสื่อตรงนี้ด้วยนะคะ ที่อุ้มไม่สะดวกรับสายหรือตอบอะไรใดๆในช่วงที่ผ่านมา อุ้มได้รับกำลังใจที่ดีมากๆจากครอบครัวคนรอบตัว เพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการ เพราะอุ้มไม่อยากให้กระทบความรู้สึกของลูกทั้งสองคนทั้งในปัจจุบันและในอนาคต มาม่าอยากให้ลูกการ์ตูนและลูกดิสนีย์รู้ไว้ว่าไม่ว่าสถานะของมาม่ากับป๊าจะเปลี่ยนไปแล้วนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปเลย นั่นก็คือความรักของแม่กับพ่อ มันจะคงอยู่ตลอดชีวิตของลูก ม้าจะเลี้ยงดิสนีย์ให้ดีที่สุด ดูแลลูกให้ดีที่สุด ให้หนูมีความสุขที่สุด ด้วยพลังทั้งหมดที่มี ดิสนีย์และการ์ตูนจะเติบโตมาโดยมีแม่และพ่อดูแลเสมอนะคะลูก มาม้ารักดิสนีย์ที่สุดดวงใจของม้า รักเจเจการ์ตูนของดิสนีย์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้อุ้มกับลูกนะคะ ขอบคุณครอบครัวป๊าม้า นิว จูเนียร์ที่เป็นกำลังใจให้อุ้มมาเสมอ รักมากๆค่ะ ร่วมส่งกำลังใจให้ด้วยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ